สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับกับ Art CleanicCar นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการติดตั้งฟิล์มใสกันริ้วรอย DIY ของทาง CleanicCar นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าเราจะติดตั้งยังไงแล้วมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ โดยในชุดนะครับจะประกอบไปด้วย 1. ยางรีดน้ำ 2. น้ำยาพร้อมขวดสเปรย์ นะครับ แล้วก็ 3 ก็คือ ตัวฟิล์มกันรอยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับจะเป็นขั้นตอนการแกะพลาสติกออกจากหน้าจอนะครับ เวลาเราดึงนะครับ ให้เราดึงทางด้านมุมนะครับ ลองสังเกตทางด้านมุม นะครับ ยกด้านมุม2ด้านนะครับ นะฮะแล้วก็ดึงไปเลยนะครับ คือไม่ต้องใช้แรงนะครับ ดึงมานะครับ แล้วยกออกนะครับ อันนี้คือตัวพลาสติก นะครับพลาสติกเดิมของตัวรถนะครับ เราก็ทิ้งเลย ครับ หลังจากนั้นนะครับนำสเปรย์น้ำยานะครับเขย่าสักนิดนึงนะครับ แล้วก็ stream ไปบริเวณหน้าจอนะครับ ลองสังเกตว่าน้ำจะเป็นละเอียดนะเป็นละอองละเอียดมากเลยนะครับ ก็ เราจะหลีกเลี่ยงการใช้น้ำเยอะนะครับ เพื่อไม่ให้อุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ยมีปัญหานะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ ให้เรานำ ยางรีดน้ำนะครับ มารีดเพื่อทำความสะอาด นะฮะ โอเค แล้วเราก็ตรวจสอบนะครับ ว่ามีฝุ่นละอองมีอะไรหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เรามาดูที่เจ้าตัวฟิล์มกันรอยของเรานะครับ แล้วก็เลือกชิ้นส่วนเลยนะครับ ชิ้นส่วนนี้จะเป็นชิ้นส่วนหน้าจอนะครับ เราก็ ลอกเลย ครับ ลอกมาเลยนะครับ แล้วก็หลังจากลอกนะครับ ก็ฉีดน้ำยาที่ตัวฟิล์มนะครับ ฉีดให้ชุ่มเลยนะครับ ทั้งด้านในและก็ด้านนอกนะครับ หลังจากฉีดที่ตัวฟิล์มแล้วนะครับ ให้เรามาฉีดที่หน้าจออีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากนั้น ให้เราจับมุมฟิล์มทั้งสองด้านนะครับ แล้วก็ทำการติดตั้งนะครับ เดี๋ยวเราดูเลยนะครับ เราก็วางไปนะครับ จัดด้านซ้าย ด้านขวาด้านบนด้านล่างให้เท่ากันนะครับ นี่นะครับ ผมจะตัดมาพอดีกับชิ้นงานเลยนะครับ ก็จะวางติดตั้งง่ายนะครับหลังจากนั้นนะครับนำน้ำยากับที่รีดนะครับเอาน้ำยาน่าฉีดไปที่ยางรีดนะครับให้ชุ่มเลยนะครับ โอเคหลังจากนั้น ให้เรานำที่รีดนะครับมารีดที่ตัวเนื้อฟิล์มได้เลยนะครับโดยเราจะรีดจาก ตรงกลางนะครับออกซ้ายขวานะครับแบบนี้นะครับ ไม่ต้องใช้แรงมากนะครับ นะครับแล้วก็เฉียงลงล่างนะครับ เนี่ยครับ นะครับเห็นไหมครับ เรียบร้อยแล้วครับ เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการติดตั้งฟิล์มใสกันรอยหน้าจอของทาง CleanicCar นะครับยังไง ผมจะมาแนะนำในทริปต่อๆไปนะครับยังไงก็กดฝาก ติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ